สวัสดีเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุกูสุคน มื้อนี้ข้อยสิมาเฮ็ดส้มผัก ข้อยสิมักเฮ็ดกินประจำเนาะ อันนี้ก็ต้นหอม ข้อยให้สามีข้อยไปซื้อมาให้ ข้อยก็สิเฮ็ดต้นหอม แล้วก็กะหล่ำ นี่ ใส่น้ำเข้ามา ข้อยว่าสิไปผึ่งแดดแหน่จักหน่อย ฝนมันตกพี่น้อง ข้อยก็บ่ได้ไปผึ่งดอก ม่วนเดะล่ะ ง่ายๆ แบบบ้านๆ เฮาหั้นล่ะ อิหยังมากมาย เฮ็ดเองกินเองอะนะ <laughs> เฮาบ่ได้เฮ็ดขาย คันเฮ็ดขายเฮาก็แบบ ข้อยก็สิไปผึ่งแดดแหน่นะ มันบ่มีแดดที่ว่าจั่งใด ฝนมันตก หน้าฝนตกว่าซั่น ฝนก็ได้ โอ้ย บ่ลืมหูลืมตาพี่น้องเอ้ย นี่ หั่นกะหล่ำ ไปล้างแล้วล่ะกะหล่ำ ไว้กินกับป่น ก็ต้องหั่นอันตอนน้อยแล้วก็ต้องหั่นจั่งซี้ลงไป ข้อยก็บ่ไปคั้นออกให้มันหินมันหยังดอก แต่ผักกาดหินเฮายังกินได้อยู่ แล้วก็มันใส่กับกะหล่ำมันก็บ่ได้ มันบ่ได้หินปานใดดอก ต้นหอมก็ได้ ข้อยก็เฮ็ดซุเทื่อ ข้อยเฮ็ดจั่งซี้นะ แล้วแต่ความมักของคน สิถ่ายหยังพี่น้อง งานบ่มี ก็เลยบ่มีแนวถ่าย ได้ถ่ายเสื้อให้เบิ่งแต่มื้อวาน ได้นอกตัวหนึ่ง กั๊กตัวหนึ่ง ก็เลยได้ถ่าย พอได้ใช้งาน แบบนี้แหละ ให้มันเป็นชิ้นใหญ่ๆ แหน่จักหน่อย